สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Plant with Me นะคะ วันนี้มาพบกับแอลอีกแล้วค่ะ วันนี้แอลจะนำทุกคนไปชมการใช้น้ำหมักที่หมักครบ สามสิบ วันในการบำรุง ดูแลต้นสลัดของเรานะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะค่ะ นี่ก็เป็นสลัดที่แอลเพาะเอาไว้ เพาะต้นกล้าของเขานะคะ ได้เกือบเดือนนะคะ ดูลักษณะของต้นกล้านะคะ ว่าดูแข็งแรงแล้วเราก็จะนำมาลงในแปลงดินหมักที่เราหมักครบ สามสิบ วันแล้วนะคะ ค่ะ แปลงนี้ก็จะมี Red Oak แล้วก็ Green Oak นะคะ แอลก็จะปลูกสลับแบบนี้นะคะวิธีการปลูกอย่างที่แอลบอกก็คือเราจะปลูกแบบสลับฟันปลานะคะ เนี่ยค่ะ สลับแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการพรวนดิน หัวใจสำคัญของการปลูกผักก็คือการพรวนดินนะคะ แล้วก็เราก็จะดูแลด้วยน้ำหมักสำหรับผักระยะ ระยะสั้นแบบนี้นะคะ อ่า เราจะราดน้ำหมักแค่ครั้งเดียว ผักแปลงนี้แอลลงได้สองอาทิตย์แล้วดูลักษณะต้นของเขาก็คือตอนนี้รากเขาหยั่งแล้วนะคะ ดูลักษณะของต้นของเขานะคะ วันนี้แอลก็มาพรวนดินแล้ว แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้น้ำหมักครบ สามสิบ วันกันค่ะ อันนี้คือน้ำหมักที่แอลได้แชร์วิธีทำให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำหมักของเราก็ครบเดือนแล้ว อันนี้เราทำเมื่อวันที่หนึ่งเดือนสามแต่วันนี้ก็คือเอ่อเดือนเมษาแล้วก็เลยเดือนแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราได้ตักไปใช้บ้างแล้ว เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้กันค่ะ นี่ละคะ เราก็ตักน้ำหมักออกมาแล้วนะคะ สีของเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ วิธีการเราก็จะราดไปที่ที่ดินอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ก็ต้นหนึ่งก็คือประมาณครึ่งแก้วกาแฟค่ะ อย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ เราจะราดลงไปอย่างนี้นะคะ ราดลงไปที่ดินนะคะ พยายามอย่าให้โดนใบเขา นี่ค่ะ แอลราดน้ำหมัก ทั้งแปลงแล้วนะคะ นี่ค่ะ หมักของเขานะ ก็ราดที่ดินอย่างนี้นะคะ เราจะไม่ฉีดนะคะ ไม่ฉีดรดหรือผสม ผสมน้ำแล้วก็เอามาพ่นนะคะ เราจะไม่ให้โดนใบเขาเลยนะคะ ถ้าโดนเราก็ต้องเอา รีบเอาน้ำเปล่านะคะ มาราดเขาค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะ รดน้ำเปล่าตามกัน ค่ะ สำหรับ แอล แอล จะใช้วิธีการรดด้วยสายยางอย่างนี้นะคะ ก็คือสำหรับสลัดอะเราอย่าไปฉีด เขาแรงนะคะ เพราะว่าต้นเขาค่อนข้าง อ่อนเนาะ เดี๋ยวเขาจะช้ำนะคะ ใช้วิธีการไม่ต้อง ไม่ต้องลดเยอะนะคะ นี่ แต่ถ้าเหมือนที่แอลแชร์ไปก็คือถ้าก่อนฝนตกอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไม่ต้องราดน้ำตามนะคะ สำหรับแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในสามวันห้าวันนะคะ หลังจากที่ราดน้ำหมัก โอ้ผักของเรานะคะ จะโตไวมากแล้วค่ะ แล้วก็จะดูแข็งแรงด้วย ลองไปทำดูนะคะ ปลูกผักสลัดไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าหนาว ปลูกได้ทุกฤดูกาลค่ะ ถ้าปลูกตามวิธีที่แอลแชร์ให้ดูนะคะ ทุกคนก็จะมีผักไว้รับประทานที่บ้านตลอดทั้งปีเลยค่ะ สำหรับท่านที่ ไม่มี พื้นที่นะคะ อย่างที่แอลเคยแชร์ไป วิธีการหมักดินสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่อย่างแปลงดิน เราก็สามารถหมักใส่ภาชนะ ที่เราจะปลูกได้ นะคะ นี่แอลก็จะมี เพราะว่าพื้นที่ไม่พอเนาะ วันนี้มาราดน้ำหมักกัน ก็เนี่ยค่ะ ก็จะ เราก็จะพ่นๆอย่างนี้ แต่อย่าไปให้โดนรากมันนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีวัชพืชอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็กำจัดวัชพืชหน่อยใช่ไหมคะ แล้วก็ พรวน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 อย่างเงี้ย หน่อยนะคะ ก็คือไม่ให้ไม่ให้โดน โดนรากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาราดน้ำหมักกันค่ะ เดี๋ยวขอพรวนดินก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อเราพรวนดินเสร็จแล้ว ก็จะเอา น้ำหมักนะคะ มาราด ก็ราดลงไปที่ดินเหมือนกันค่ะ อย่างนี้นะคะ สักประมาณครึ่งแก้วกาแฟค่ะ จะทุลักทุเลหน่อยนะคะ เพราะว่ามือหนึ่งต้องจับ ถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะคะ นี่ เรามาราด คอสกันค่ะ ก็ราดลงไปอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกัน ค่ะ ราดแค่ครั้งเดียวก็พอนะคะ เพราะว่าเราปลูกเขาด้วยดินหมักนะคะ เนี่ย อย่าง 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 อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ จะมีเศษอย่างเงี้ย คือแอลก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ ใครจะกองหรือไม่กองก็ได้นะคะ แต่สำหรับแอล แอลไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสว่า จะยังไงเนาะ เราบางคนอาจจะกรองเอาแต่น้ำก็ได้ค่ะ ไม่ ไม่ได้มีปัญหาเนาะ สะดวกในการใช้ด้วย ทำไมต้องหมักน้ำหมักให้ครบ สามสิบ วัน คือ สามสิบ วันมันเป็นเวลาที่ จุลินทรีย์นะคะ มัน ย่อยสลายเนาะ ย่อยสลายแล้วก็ ขี้วัวเนี่ยค่ะ ที่เราหมักน้ำหมักเนี่ย มันก็คายความร้อน ทุกอย่างมัน มันสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ แค่ภายใน สาม วันถึง ห้า วันหรือ หนึ่ง อาทิตย์นะคะ ผัก พวกนี้ก็จะ งามแล้วก็แข็งแรง สังเกตดูใบนะคะ เพราะว่าเขาผ่านร้อนมา เห็นไหมคะ แม้ แม้เราจะบังสแลนให้เขาอะค่ะ แต่ด้วยทั้งฝนทั้งแดดความร้อนนะคะ แต่ว่าทำไมสลัดแปลงนี้ สลัดในถุงนี้ถึง ถึงอยู่ได้ เพราะว่าดินหมักนะคะ จะช่วยอุ้มน้ำแล้วก็ทำให้ ให้พวกเขาเนี่ยค่ะ คือมีความชื้นอยู่ตลอด เนี่ยค่ะ แม้จะหน้าร้อนก็สามารถปลูกสลัดไว้ทานเองที่บ้านได้ค่ะ ไม่ได้เป็นอุปสรรคและปัญหานะคะ สำหรับแนวทางการปลูกผักตามแนวทางที่แอลได้แชร์ไปนะคะ นี่ค่ะ สำหรับผักที่อยู่ในกระถางก็เหมือนกันค่ะ ก็พรวนดินกำจัดวัชพืชแล้วก็ ราดน้ำหมักไป นี่ราดน้ำหมักไป สำหรับในกระถางอย่างนี้นะคะ ก็จะราดน้ำเปล่าตามนี้ก็ได้ค่ะ อ่า นี่ หลังจากราดน้ำหมักแล้ว เราก็จะมา รดน้ำเปล่าตามนะคะ แต่สำหรับผักบางชนิดอ่ะ เราจะราดน้ำอย่างนี้ไม่ได้นะคะ อย่างเช่นมะเขือเทศอย่างเงี้ย มะเขือเทศ ห้ามโดนใบเขาเลยนะคะ ให้ราดไปที่ดินเท่านั้น สำหรับการรดน้ำแล้วก็ การฉีดน้ำแบบนี้ก็คือ เป็น เอ่อสามารถลดหรือราดได้เฉพาะผักบางชนิดเท่านั้นนะคะ อันนี้คือ คอสนะคะ ลงได้สองอาทิตย์แล้วค่ะ เอาพรวนดินเรียบร้อยแล้วนะคะ กำจัดวัชพืชเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมาราดน้ำหมักด้วยค่ะ คือแอลจะทำพร้อมๆกันสำหรับแปลงที่ ปลูกไล่เลี่ยกันนะคะ เพราะว่า มันจำง่ายด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ทุกที่ทุกที่ที่สามารถหมักดินได้ปลูกได้แอลก็จะปลูกทุกที่นะคะ เพื่อที่ เราจะ มีผักไว้รับประทานได้ตลอดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แปลงเล็กๆนี่ก็ปลูกได้เยอะมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าปลูกในดินหมักอะ สลัดเราไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยค่ะ ก็จะงามแบบนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ วิธีการ ใช้น้ำหมักในการบำรุงพืชผักของเรานะคะ ก็ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากอะไรเลยค่ะ แล้วก็ ไร้สารเคมีนะคะ เป็นอะไรที่ เราสามารถ ใช้ได้ตลอดอะค่ะ คือน้ำหมักที่เราหมักหนึ่งถังเนี่ย สามารถใช้ได้นานมากเลยนะคะ ถ้าเรามีพื้นที่ปลูกน้อยนะคะ ก็ลอง อนำวิธีการนี้ไปใช้กับพืชผักสวนครัว ผลไม้หรือแม้กระทั่ง ไม้ประดับของเราได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกอย่างแอลก็ปลูกในดินหมักที่แอลได้แชร์ให้ทุกคนนะคะ อย่างมะเขือเทศอย่างเงี้ย เราก็จะมีทานอยู่ตลอดนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นใหม่ก็ติดดอกออกผล ก็จะได้ทานอยู่เรื่อยๆนะคะ วิธีการนี้เป็นวิธีการที่ง่าย แล้วก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ก็ได้ทานอยู่ตลอดนะคะ วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง Plant with Me ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ